สวัสดี เพื่อนๆ ทุกๆสาขาทุกๆอาชีพ ผู้ที่ชอบศึกษาพระเบญจ มื้อนี้อาจารย์ก็มีพระ ซุ้มกอ ถือว่า ทันยุค เลยสิพาเพื่อนๆมาศึกษาไปพร้อมๆกัน นี่เป็นพระซุ้มกอหรือพระกำแพง เอ่อ กุ วัดบรมธาตุ อืม จะบ่งบอก การตัดตอก แล้วก็เนื้อหาสาระความเก่า ก็เลยพาเพื่อนๆเนี่ย มาส่อง ส่องขยาย <coughs> เนื้อหาสาระความเก่าของเพิ่นก็ ดูสวยงาม มันวาว แต่ว่าจะพิเศษอย่างคือ ซุ้มกอ เอ่อ องค์นี้ มีแร่เหล็ก เพราะว่าดูด ดูดติด เดี๋ยวจะดูดให้เพื่อนๆเบิ่ง ตัวนี้เรามาเบิ่งความเก่า ช่องแขนตรงลึก ถือว่าการบิดผ้าร่อนผ้าเพิ่นนี่ต้องใหญ่ อืม พระถึงอายุกับบ่ถึงอายุมันก็เบิ่งง่ายดอกเพื่อนๆอยู่กับเราศึกษา นี่เป็นคราบเอ่อคราบกุ คราบกุธรรมศาสตร์มาเลยก็เลยบ่ล้างออก เดี๋ยวขยาย เพิ่มความใหญ่ขึ้นไปอีก ความสวยงามจะเป็นธรรมชาติ นี่คือพระทันยุค พระใหม่ซุ้มกอ เอ่อ บ่ถึงหกร้อยเจ็ดร้อยปีก็ครูบาอาจารย์เราสร้างก็หลายร้อยปีสองร้อยปีสามร้อยปีก็มี แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากศึกษา เก็บ เก็บของเก่าจริงๆหรือว่าของทันยุค เราต้องหมั่นศึกษา สู้เราเบิ่งดูบ่ได้เพื่อนๆ อ่า นี่จะเป็นพระซุ้มกอ กูวัดบรมธาตุ เอ่อ เนื้อ เนื้อขมิ้นเขาเอิ้นเนื้อหวาน อยู่ในยุคต้น ถ้าเนื้อหวานเนี่ยอยู่ในยุคต้น เนื้อจะละเอียด พระซุ้มกอเนี่ยจะมีอยู่สามยุค จะมียุคต้นแล้วก็ยุคกลางแล้วก็มายุคปลาย ยุคต้นนี่จะรูปลักษณ์ จะมั่นว่าวเนื้อจะละเอียด คล้ายๆว่านี่แหละ ให้เพื่อนๆศึกษาองค์นี้แหละนี่คือพระยุคต้นท่านยุค ยุคกลางเป็นจั่งใดติ ยุคกลางจะเป็นพระซุ้มกอลักษณะอบ ยุคกลางจะเป็นการอบ คือว่านิยมนิยมการอบ สังเกตเบิ่งพระซุ้มกอยุคกลาง จะมีลมควันดำ แล้วก็จะมี การแตกแหง ผิด สิผิด ผิดยุคต้น ถ้าเพื่อนๆศึกษาจะรู้ว่า เอ่อ สร้างสมัยเก่าหรือว่าสร้างโบราณนี่สิปราณีตเด้ สังเกตเบิ่งของเก่า พระเก่าๆท่านถึงอายุ จะดูสวยงามมวลสารนี่จะฝังอยู่ในเอ่อบ่ลอยตัว ความมันวาวจะบ่งบอกถึง ถึงอายุของเพิ่น อ่าพระองค์นี้จะบ่สมบูรณ์ด้านตา ตาขวาเพิ่น หรือว่าการยุบตัว การยุบตัว ของดินมันเป็นเวลาหลายร้อยปีเนาะหกเจ็ดร้อยปี อาจักเพิ่นสิบิดเบี้ยวไปจั่งใดแหน่ล่ะ หรือว่าเอาความเก่าเพิ่น คือดินคาบกูยังเหลือหลาย อาจารย์บ่ล้างออก คราบแร่บักขามจะมองเห็น เอาผ้าเพื่อนๆเบื้องด้านหลัง เบื้องความเก่าของเนื้อที่เขาเอิ้นว่าล่าล่า อันนี้มันบ่แม่นล่า เอ่อ ถ้าพูดตามหลักการจริงๆทางวิทยาศาสตร์เขาเอิ้นว่าอ่า ลักมันเป็นยางลัก <coughs> ยางไม้โบราณ ยางไม้โบราณเอามาผสมในการ เอ่อผสมองค์พระ เพื่อประสาน มวลสารต่างๆให้ ให้เนื้อพระนี่แข็งแรง มันเลยจะมีอ่าอย่างหมู่นี้ตกค้าง หรือว่าเห็นเด่นชัดเป็นบางองค์นะ แร่ทุกชนิดจะมีในองค์พระซุ้มกอ เอ่อบางองค์จะมีฮอดพระธาตุพร้อมพุ่นล่ะ แล้วแต่องค์ นี่คือเนื้อจริงๆขององค์พระจะเป็นลักษณะจังซี่คือพระถึงอายุ เมื่อเราขยายออกมาแล้วจะเห็น เอ่อการยุบโตย่น ของเนื้อดิน เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปพร้อมๆกันล่ะเพื่อเราจะได้เก็บสะสม ถ้าเบิ่งเนื้อคักๆแล้วก็คือกันกับ เอ่อพื้น พื้นเอ่อพื้นโลกดวงจันทร์พุ่นแหล้วเป็นหลุมเป็นบ่อ การยุบย่นของ ของดิน อ่าซุมองค์เรียบเลยก็อาจจะมีอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยเพราะว่าถ้าถึงอายุจริงๆ อ่าหกร้อยเจ็ดร้อยปีนี่ก็บ่สังเกตง่ายเพื่อนๆก็ เอ่อลองเอาดิน เหนียวมาปั้นแล้วไปตากจักสองแดดลองเบิ่ง มันจะแปรสภาพเป็นจั่งใด บาดนี้ดินนี่ คันเป็นเวลาโดนๆเราเอามาปั้นไว้หรือว่าเรา หกร้อยเจ็ดร้อยปีนี่สภาพมันจะเป็นจั่งใดมันก็ เพี้ยนๆก็ ศึกษาลองเบิ่ง กับพระใหม่ดินใหม่ที่เราปั้นหรือว่าดินอายุ สี่สิบห้าสิบปีก็หลายเอ่อ เนื้อหามันจะบ่คือกัน พิเศษองค์นี้ก็ เพิ่นมีแร่ อ่าแร่ หยังละผู้ เหล็กไหลไผ่ดำแร่สารมวลสารอันใดละเหล็กน้ำพีอันใดละเราก็บ่รู้จักดอก เอ่อจะอาจจะมีในตำรา เอ่อเปิดตำรา เอ่อก็ให้เพื่อนๆไปศึกษา นำครูบาอาจารย์ ผู้เขาเจ้ามีตำราเขาเจ้าสิชี้แจงรายละเอียด เอ่อ ศึกษาหลายๆด้าน นี่คือเม็ดพระธาตุกา เม็ดพระธาตุขุ่นๆ พระซุ้มกอนี่ถ้าถึงยุคจริงๆนี่มวลสารนี่จะสวยงามมีทุก เอ่อทุกมวลสารคือกันเด้เพื่อนๆ ให้เราได้ศึกษาหมั่นศึกษา นี่ก็เป็น คลิปหนึ่งที่พาเพื่อนๆมาศึกษา พระซุ้มกอ <coughs> กุบรมธาตุ นี่คือเนื้อ เนื้อขมิ้นเพื่อนๆเนื้อขมิ้นมันจะออกอมเหลืองนี่คือเนื้อนี่หายากเนื้อขมิ้นนี่ เออเป็นพระเอกของเรื่องก็ว่าได้อ่าจะดูสวย สำหรับผู้ที่เฮาบ่ชำนาญในพระนี่ ให้ดูเป็นพระเนื้อสะอาดดีกว่าจะ จะดูดีกว่ากันแล้วก็เบิ่งง่ายกว่าว่าพระแท้พระปลอมพระถึงอายุ ถ้าเป็นคราบสกปรกอะไรเฮาเบิ่งเบิ่งยากเพื่อนๆดูให้ดูสะอาดแล้วก็ดูความเก่า เราจั่งมาศึกษาเบิ่งเนื้อหามวลสารอีก สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามใน YouTube คือเก่านั่นล่ะ ศึกษา พระเบญจ เดี๋ยวอาจารย์จะ ค่อยเอามาให้ศึกษา แล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกัน อืมสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ละ